ที่มาและปัญหา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บางส่วนเบื่อหน่วยการเรียนรูปแบบเดิม หลายคนในโรงเรียนมักมีอาการปวดท้องในช่วงเช้า นักเรียนขาดความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับหลักธรรมอิทธิบาท 4 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์ของโครงงาน คือ เพื่อถวายเป็นการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นักเรียนมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับหลักธรรมอิทธิบาท 4 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ลดปัญหาการปวดท้องของนักเรียน จากการที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้า และนักเรียนสามารถสร้างรายได้นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนบ้านท่าแยก วิธีการดำเนินโครงงานขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์ปัญหาและวางแผน โดยมีเป้าหมายคือให้นักเรียนเข้าใจปัญหาและมีส่วนร่วมในการวางแผนโครงการ ครูและนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาผ่านการสนทนาและแบบสอบถาม นักเรียนเสนอแนวทางแก้ปัญหาผ่านหลักอิทธิบาท 4 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กำหนดแนวทางการขาย sandwich เพื่อสร้างรายได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง ขั้นตอนที่ 2 การเตรียมวัตถุดิบและวางแผนธุรกิจ โดยมีเป้าหมายคือนักเรียนเข้าใจพื้นฐานการบริหารจัดการและการขายสินค้า ขั้นตอนที่ 3 การทำ sandwich เพื่อขาย โดยมีเป้าหมายคือให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือทำจริง ขั้นตอนที่ 4 การจำหน่าย sandwich โดยมีเป้าหมายคือฝึกทักษะการขายและการตลาด ขั้นตอนที่ 5 การนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง โดยมีเป้าหมายคือส่งเสริมจิตอาสาและความรับผิดชอบต่อสังคม ขั้นตอนที่ 6 การสะท้อนผลการเรียนรู้และขยายผลโครงการ โดยมีเป้าหมายคือให้นักเรียนสะท้อนการเรียนรู้และพัฒนาโครงการต่อไป นอกจากนี้ตลอดการดำเนินกิจกรรมโครงงานยังได้เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในชุมชน หรือบวร นั่นก็คือ บหมายถึงการมีส่วนร่วมของทุกบ้าน หรือทุกคนในชุมชน เช่น ผู้ปกครองนักเรียน วหมายถึงการมีส่วนร่วมของวัด หรือผู้นำทางศาสนาในชุมชน รหมายถึงการมีส่วนร่วมของโรงเรียน หรือบุคลากรในโรงเรียนได้แก่ ผู้บริหารครู นักเรียน กิจกรรม 1 กิจกรรม Boost Your Passion สร้างแรงบันดาลใจ เติมเต็มฉันทะ 2 กิจกรรม Sandwich Warrior พิชิตความสำเร็จด้วยวิริยะ 3 กิจกรรม Sandwich Market Challenge เปิดตลาดเรียนรู้จิตตะ 4 กิจกรรม Give and Grow ส่งต่อความสุขด้วยวิมังสา และจัดกิจกรรมมอบถุงกำลังใจ Success Boost Bag หลักธรรมอิทธิบาท 4 นำไปสู่ความสำเร็จได้แก่ 1. ฉันทะคือพอใจรักใคร่การเต็มใจทำ 2. วิริยะคือภาคเพียรการแข็งใจทำ 3. จิตตะคือเอาใจใส่ฝักใฝ่การตั้งใจทำ 4. วิมังสาคือหมั่นสอดส่องการเข้าใจธรรม ผลที่เกิดขึ้นต่อนักเรียน คือ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้ร่วมกิจกรรมโครงงาน อร่อยทุกคำ ปลุกพลังกายใจ ไขรหัสความสำเร็จ ด้วยอิทธิบาท 4 Success Sandwich Boost ของโรงเรียนบ้านท่าแยกถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นและสนุกกับการเรียนผ่านการลงมือทำจริง และได้ฝึกทักษะชีวิตและการทำงานเป็นทีม สามารถเข้าใจหลักอิทธิบาท 4 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งพัฒนาทักษะผู้ประกอบการเบื้องต้น ต่อโรงเรียนคือ เกิดการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีขึ้น โดยนักเรียนสามารถมีส่วนร่วมมากขึ้น นำไปสู่การเกิดวัฒนธรรมจิต เกิดแรงบันดาลใจในการช่วยส่งเสริมการแบ่งปันและช่วยเหลือสังคม สร้างภาพลักษณ์ที่ดีทั้งระดับโรงเรียนและชุมชน ต่อชุมชน คือ การส่งเสริมสุขภาพในชุมชน การสร้างพื้นฐานการมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง นำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ดังนั้น โครงการนี้ไม่เพียงช่วยแก้ปัญหาการเรียนของนักเรียน แต่ยังสร้างประสบการณ์จริงที่ส่งเสริมทักษะชีวิต จิตอาสา และความรับผิดชอบต่อสังคม นำไปสู่ความสำเร็จทั้งด้านการศึกษาและจิตใจอย่างยั่งยืน